สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับทุกท่าน ผมนะครับน้องปั๊มสุภาษิตพรหมนินนะครับ เจ้าหน้าที่บริหารเขตการขายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับข้าวโพดพันธุ์ใหม่ไพโอเนีย P455 นะครับ และวันนี้นะครับพบกับผู้ใช้จริงนะครับพ่อผู้ใหญ่ผิงเทพวงศ์นะครับ บ้านซำบอนตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับพ่อผู้ใหญ่นะครับ ผมได้เอาข้าวโพดพันธุ์นี้นะครับ P455 นะครับมาให้พ่อผู้ใหญ่ลองปลูกนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ จุดเด่นเป็นยังไงนะครับ
จุดเด่นของข้าวโพดพันธุ์นี้นะครับพันธุ์ P455 นะครับจุดเด่นก็คือหยอดแล้วความงอกขึ้นดีนะครับเปอร์เซ็นต์งอกดีครับเต็มร้อยก็ประมาณ90ขึ้นไปนะครับ
ครับผมจุดเด่นต่อไปคืออะไรครับ
ความงอก จุดเด่นต่อไปก็คือใบใหญ่ใบตั้งใบหนานะครับฟื้นตัวได้ดีครับทนแรงด้วยครับทนแรงด้วยครับ
โอเคนะครับสำหรับข้าวโพดพันธุ์นี้นะครับเรามีโอกาสได้ทำแปลงกัน2รุ่นนะครับรุ่นที่แล้วจะเป็นรุ่นฝนนะครับทำแปลงป้าน้อย
ครับ
แล้วก็เป็นรุ่นแล้งนี้ทำแปลงกับพ่อผู้ใหญ่ผิงนะครับเรื่องของการปรับตัวในพื้นที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นดินลูกรังดินเหนียวปรับตัวได้ดีไหมครับพ่อผู้ใหญ่
ได้ดีครับเพราะว่านี่เป็นดินเหนียวดินดำนะครับของผมนะครับตรงนี้แล้วก็ดินปนหินด้วยนะครับทางบนนะครับมี2ดินนะครับแปลงนี้นะครับ2ดินนะครับมีดินดำครับ
ครับผมถือว่าเป็นพันธุ์ที่ทนแล้งใช้น้ำน้อย ปรับตัวในสภาพดินได้ดีนะครับจริงๆพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ใหม่ของไพโอเนียนะครับ 4555 นะครับจะบอกว่าเป็นข้าวโพดอารมณ์ดีก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูจุดเด่นต่อไปนะครับของไพโอเนียนะครับ
นี่ครับ ฝักใหญ่ครับแน่นอน
เรื่องของผลผลิตฝักใหญ่นะครับ
ใหญ่น้ำหนักดีนะครับ
ติดสุดไหมครับพ่อผู้ใหญ่ฝักสม่ำเสมอทั้งแปลงนะ
เสมอแล้วก็ ติดสุดเนาะสุดปลายเลยนะครับ
อันนี้ก็คือข้อดีของเรื่องใบตั้งนะครับ มันทำให้การผสมเกสรนะครับการ
เกสรก็ดีครับ
ติดเมล็ดของฝักเนี่ยได้ดีนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะหักให้ดูนะครับนี่ครับเม็ดใหญ่นะครับ
โอเค แกนเล็กเมล็ดใหญ่
แกนเล็ก ครับ เม็ดใหญ่ครับเม็ดเยอะเลยนะครับน้ำหนักก็ดีนะครับน้ำหนักดี
แปลงนี้นะครับ อายุกี่วันแล้ว แล้วพ่อผู้ใหญ่จะเก็บเกี่ยววันไหนเอ่ย
อายุก็ได้ประมาณ100 วันแล้วเนาะตอนนี้เนาะ100 วันแล้วครับก็เก็บเกี่ยวประมาณวันที่25ไม่เกินนี้ครับครับ
เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะครับว่าผลผลิตแปลงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่โดยทั่วไปพ่อผู้ใหญ่พึงพอใจข้าวโพดพันธุ์นี้ไหมครับ P455
ก็พึงพอใจมากครับพันนี้ครับถูกใจครับผมถูกใจมากครับ
สุดท้ายนะครับผมฝากให้พ่อผู้ใหญ่นะครับ เชิญชวนนะครับ แล้วก็ฝากถึงข้าวโพดไพโอเนีย P455 ครับ
ก็ขอเชิญชวนเกษตรกรนะครับทั่วไปนะครับทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็หมู่ที่8ก็หมู่ใกล้เคียงนะครับให้ใช้พันธุ์ไพโอเนีย P455 เนี่ยครับดีครับสุดยอดเลยครับที่ว่าผลผลิตนะครับที่เห็นนะครับที่ในข้างหลังที่ถ่ายไปนี่ก็โอเคอยู่แล้วครับผมครับ
ครับนี่คือเสียงการันตีครับของผู้ใช้จริงนะครับข้าวโพดไพโอเนีย P455 นะครับ ดีจริงชัวร์จริง
ดีจริง ชัวร์จริง
ผลผลิตดี
ผลผลิตดี P455
P4555 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ